ท้องแล้ว ท้องกินไอติมให้หมดแล้วก็ถ่ายไปเก็บนะ ป่ะ ต้องไปยัดทุกอย่างนะยัดค่ะแล้วก็ไปได้ค่ะ ไป กินยังแล้วเดี๋ยวไปที่ไหนเนี่ย ว่า เอาคือไปเองนะแล้วฝากครูว่าฝากครูมาเนี่ย ฝากครูไว้ กินเสร็จแล้วมาเอาที่ครูนะ
ขอบคุณมากนะครับ โอเค
น้ำพาไปล้าง
หลงวะไม่คือหลงตรงไหนวะเนี่ย
อีต้องวิ่งไปเสริม
เบนกล้อง
แม่ อันนี้จับหนังสือเลยให้กับถ่ายแนน
อ๋อ
ท้าย
ถ่ายตรงไหน
มาละอ่านหนังสือ อ่านหนังสือ
เบาวิ่งเบาเสียง
<laughs>
โอ้ยแ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับเปิดไปเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้อาจารย์เขาให้อ่านหนังสือใช่ไหม
อะไรบอก
อ๋อ
คือไอ้จุ๋ม ไปเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ข้างตกเว้ย
เท้าเบียร์โอ้ย
แกกระดังพวก
เฮ้ย มึงว่าอะไรมึง
เพื่อไปจุ๋มไป
เฮ้ย
โอ้ย อ่านหนังสือ
ใครต้องตามเนี่ย
ไอ้เนี่ย เหี้ย
<laughs> อย่าแกล้งกันสิ
แก้วคนนี้ใครเอาแก้ว
เนี่ยเดี๋ยวบอกให้
นี้แหละกู เออ
เฮ้ยเขี้ยวสี
เออขึ้นเลยขึ้นเลย
อะไร
น้าถ่ายทำไมเหรอครับ
ก็ถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับเดี๋ยวพี่ไปลงในอินเทอร์เน็ต อ้าวเราไม่ล้างจานกันเหรอ เข้าไปได้ปะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันดินอะไรอ่ะ
ขอไม่ขอ ปี ตาลูกเลยครับเท่ ถ่ายรูปหน่อยครับใช่ ขอดูรูปหน่อยดิ น้าขอรูปหน่อย เฮ้ยเห็นแล้ว เออ อ่ะอ่ะอ่ะ
น้องครับ นี่หันมาทางนี้หน่อย
เฮ้ย ก็ไงเอง ไอ้แบม
ไป
ให้หนูหน่อยดิ แกให้หนูหน่อย
อ่ะ
บายบาย
นี่ฉีกตรงที่มันเป็นรอยหยักนะ
ผมอยู่นี่ผมฉีกให้ครับเดี๋ยวผมฉีกให้
ไอ้แฟน
ค่ะ
อ่ะของใคร อ่ะ
ของหนูของหนู หายเนี่ยผมให้ของ
ไม่เอา
พี่แกให้
อย่าลืมขยะทิ้งถังขยะนะครับ
มันอะไร ดูดีนะ เดี๋ยวมันจะตายอ่ะ
เอาพอแล้วพอแล้ว
น้
เอาไปเลย เออน้องครับเดี๋ยวกล้องมันร่วง
มาขายดิขายนี่ดิ เยอะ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  จะไม่ได้เยอะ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 
อ๋อเขาถอดรองเท้านี่
แกให้หนูหน่อย สวัสดีครับคุณครู เยอะเยอะเยอะ เอ้าเฮ้ย
เอออย่าไปบังรูกล้องสิ
ยอดมันหายไปแล้วอ่ะ ต้อง เข้านะหนูจะ ให้มันยืนได้
พอแล้ว
มันจะยืนได้มันยืนได้ ยืน
พอ
ยืนนี่ไงมันยืน
พอดีอ่ะมันพังพอดีครับน้อง อ่ะอ่ะ
ยืนมันยืน ทำไมไม่ทำไมไอ้นี่คืออะไรอ่ะพี่เนี่ย ปืนละ ฮะ ปืนเหรอน่ะ พี่ปืนเหรอ เฮ้ย สวัสดี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
จะเล่นแรงครับ
ไม่อะไรอ่ะ เอาไม่อะไรอ่ะ
รู้อะไรน้อง <laughs> อย่าล้วง
มีตังค์ไหม
ไม่มี มีแต่บัตร ATM
ได้ไหมครับ
ฮะ อย่าเปิดไม่เอามันเปลืองแบตเดี๋ยวแบตหมดแล้ว
ขอเบอร์อะไร คือว่าอะไรอ่ะพี่ มันคือว่า ATM โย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  โยโยโย ไปไปแข่งกันเปล่า
ฮะ อะไรนะ จ๊ะเอ๋ อร่อยไหมครับ <laughs> ยังไม่อิ่มเหรอเนี่ย โอ้ยอย่าไปหมุนมันสิ ไม่เอาอย่าไปปีนครับไม่ดีเดี๋ยวตกลงมา
I love you. I love you. I love you. I love you ไปมากเลย I love you. ไปออกไปจากบ้านเลย
ไปก็ได้ไปละ
I love you แปลว่ารักนะทุกคน
<laughs>
I love you แปลว่ารัก I love you. I love you. I love you.
<laughs> <laughs>
อ้าวโรคจิตเธอชอบต่อยอ่ะ
อุ้ยน้องอัดเทปอยู่น้อง อะไรกันเนี่ย ปิดไม่ได้
พี่ที่ใส่กระโปรงยาวๆชื่ออะไรนะ
คนไหนเอ่ย
ที่ใส่กระโปรงยาวๆ
<laughs> พี่จำไม่ได้
คนที่ใส่เสื้อคลุมด้วยค่ะ สั้นๆ
อ๋อ ถ้าเป็นพระคลุมเนี่ยพี่เขาเป็นอิสลาม
ไม่ใช่เหรอ คนที่กระโปรงยาว
โหล ผู้โดยสารนะครับที่
เฮ้ยอะไรเนี่ย
การที่เราร่วมกันนะครับ ที่สามครับเนี่ยเราได้ เงินที่เก็บมาได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย19,000เงินที่เก็บมาได้เนี่ย19,000อันนี้เราซื้อของไปเนี่ย14,000เงินยังเหลืออีก
โอ้ย
5,000 เมื่อเงินที่เหลืออีก 5,000 เนี่ยเราอยากซื้ออีกอย่างหนึ่งก็เลยตกลงปรงใจกันแล้วอยากซื้อจักรยานไอ้ที่สามอันเนี่ยต่อกันมันมูลค่า
อาจารย์
5,500 เมื่อ 5,500 เนี่ย 19,000 นะครับส่วนเราซื้อของทั้งหมด 19,500 มันยังขาดเงินอยู่อีก 500 เมื่อขาดเงินอีก 500 เนี่ยผมคิดว่าอย่างที่สนามบินท่านก็ ช่วยออกไปอีก100 กว่าบาทผมคิดว่า ถ้าเราช่วยกันคนละ 20-30 บาทนะครับมันจะได้500 บาทนะครับผมอยากให้เงินอย่างนี้นะครับซื้อของให้หมดเลยนะครับซื้อของให้หมดแต่อาจจะต้องเพิ่มเงินอีกสัก500 บาทนะครับผมถือว่าเราช่วยกันเพิ่มละเล็กคนละน้อยแล้วก็ได้สัก500 บาทนะครับมันจะได้เข้างบประมาณพอดีเดี๋ยวจะให้ท่านผอ.เป็นท่านเป็นคนสั่งนะครับส่วนเงินเราจะมอบให้
สแตมป์เซเว่นได้ไหม
ผอ.นะครับ ส่วนใบเสร็จนะครับ ส่วนใบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ผมนะครับใบเสร็จมันมีอยู่ที่ผมเขาให้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ อ๋อไม่เป็นไรครับเราร่วมกัน อ่ะมีมาอีก140 บาทโอ้โหนี่ใจจริงๆเลย นะครับ นะครับเอาละครับงานเข้า <laughs> นะครับ
เดี๋ยวเงินเกินอีกอาจารย์
เงินเกินไม่เป็นไรเรามีช่องทางกันอยู่แล้วนะครับเรามีช่องทางการระบายเงินกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
พี่ เมื่อกี้ไปดูห้องน้ำมาน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มื้อเย็นเราต้องกินกันอย่างเมามันแน่นอนนะครับมื้อเย็น
ประตูมันปิดไม่ได้
นะครับแต่ถ้าท่านเมามันเนี่ยมันมีงบประมาณประมาณ 3,000 นะครับถ้าเมามันสัก10,000อีก 7,000 เราก็ต้องช่วยกันออกนะครับ อันนี้นะครับคือใบเสร็จยังไงเดี๋ยวจะฝากไว้ที่ ทีมนะครับ ก็มีใบเสร็จชี้แจงนะครับแถลงไขอย่างครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเงินจะให้กับผอ.ไว้ให้เขาโอนไปเข้ากับบริษัทลายไม้จำกัดส่วนใบเสร็จเนี่ยผมจะเก็บให้กับ ไว้กับคุณสนับพิมพ์แล้วกันนะครับเพื่อนๆสนใจก็มาดูได้นะครับว่าทุกอย่างเราโปร่งใสที่สุดจะมีเงาบ้างก็นิดหน่อยนะครับนะฮะนิดหน่อยส่วนเรื่องของโปร่งใสไม่ต้องกลัวนะครับโปร่งใสเราโปร่งใสเรามาบริจาคอย่างนี้ก็ถือว่าเราต้องทำแบบโปร่งใสนะครับท่านไม่เห็นนะครับว่าเงินแค่500 บาทนับ3คน นะครับที่โปร่งใสไหมครับเงิน500 บาทนับ3คนนะครับ ปาเข้าไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะโอ้โห เหลือเชื่อนะฮะของไปวางที่นะครับส่วนการจัดสถานที่เดี๋ยวให้เขาไปคุยกันนะครับแล้วเราจะเดินทางกันแล้วเราจะไปสนุกด้วยกันนะครับเราจะไปสนุกด้วยกันนะครับ
อาจารย์
มาสวยหน่อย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 
เร็วทำงาน จะคือไทย พี่ตาล พี่ตาล
ไป ส่งมอบส่งมอบส่งมอบ
เอานี่ของเราหมดเลยเหรอครับ
อันนี้ของเราหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยยกไม่ขึ้น
ไปส่งมอบส่งมอบส่งมอบ
พอขึ้นปั๊บพังทันทีส่งเคลม อ้าว3 2
ระวังขานะระวังขา ระวังขาระวังขา
พี่ลงไป
ระวัง
นู้นหลายคนนะแต่ไม่สูงนะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยข้างหน้าให้สูงหน่อยสิพี่เก๋เป็นผู้ชายไหมน่ะ
ยกผมไม่ได้ยกอ่ะก็ดูข้างหน้าเขาอะไรกันเนี่ย
ทำไม
ระวัง
พี่น้องออกแรงน้องแล้ว
เออ
ใครรับอ่ะใครรับ
แต่ไม่ได้เหรออาจารย์ทำไมต้องยกด้วยเนี่ย
โอเคเย่
เอ๊
เยี่ยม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 
ออกมาแล้วถ่ายรูปออกมาแล้วถ่ายรูปออกมา
เอาเร็วเร็วถ่ายรูปถ่ายรูป
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
มันต้องหันหน้ารถไฟมาทางนี้
นี่ยังไม่ยกจัดการ
อ้าว
เฮ้ยไอ้นั่นหรือเปล่าม้าหมุนหรือเปล่า
โอ้ย
หมุนใหญ่
มาให้หมดเลย
มาแล้วมาแล้ว
หมดเลย
ถังมาด้วยถังมาได้ถ่ายเห็นเลย
ใครวะ
เอาเลย
ประเดิมเลย
โลโก้
เอาแล้วกันเรามาเลยไปเด็กๆไป ไปเด็กๆไป
เด็กกันนั่งได้ผู้ใหญ่อย่านั่งผู้ใหญ่นั่งเรียนเชิญผู้ใหญ่อย่านั่ง
มามาครับครูครับครูมาครู
เรียนเชิญเลยค่ะ
อาจารย์
มาพี่ มาพี่มา
อาจารย์บัวด
มาแล้วพี่แค่เราจบแล้ว
เร็วร้อน
เราจบแล้วนะครับ โอ้เหลือเชื่อ
อ่ะเดี๋ยว
เหลือเชื่อเลย
เฮ้ยพี่เต็งนี่นี่นี่
น่าเชื่อเลยว่าผม
กดนี่นะกดบนนะ
ประการมาเสียเงินที่นี่ได้
3 3 2กดไม่ติดแป๊บนึง
กดไม่ติดอ่ะ กดค้าง
คนดูประกัน
การ์ดเสีย
คนมี
กดค้างแล้วมันจะแหลกมันเอง เนี่ย มา
ไหมโอเค
ติดป่ะลองดูหน่อย เอาพอไม่ติดเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เจนยังไม่ได้ถ่ายเลย เฮ้ยมันอะไรกันนักกันหนาวันนี้
เอานะครับ3 2
ขึ้นได้นะแต่อีกคนนึงขึ้นไม่ได้นะคนที่อยู่ติดหัวรถจักรอ่ะ โอเคไหมครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะอาจารย์
นี่ไปไหนกัน
ไปแล้วเรามาลองกันแล้วอาจารย์ไปแล้ว
เอาไป
จบไปละ
แต่ในกล้องพี่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มาแจกกัน
ตายเลยยังไม่ได้เลยยังเลยยังไม่เซ็นเลย
ขอบคุณจากใจ
อะไรเลย
ไปโชคดีกลับมานะ
ค่ะค่ะค่ะ
เนี่ยเอาไปนู่นไปไกล
เอาล่ะโชคดี
รถ14
เอา
ใส่เสื้อกันโอ้บ้านเราร้อนอย่างเงี้ย
ใครจะลอดโบสถ์ก่อนหรือเปล่า
รอดโบสถ์ก่อนก็ได้ค่ะ
ไหว้ลอดโบสถ์ก่อนไหม
ค่ะ
เอาลอดโบสถ์ก่อนแล้วเราก็ขึ้น
ไปลอดโบสถ์ก่อน
ลอดโบสถ์ก่อนไป โบสถ์นี้เป็นโบสถ์แรกนะครับที่มีการลอดโบสถ์เป็นโบสถ์แรกเลยของสมุทรสาครนะครับ เป็นวัดบางไผ่เตี้ย
เย็นเรียกไปเลยเย็นมากเลย
เอาข้างนี้ก็ได้เนี่ยไปทางนี้ก็ได้ครับเนี่ยข้างหน้าวัดเลยเนี่ยเดินตัดทางนี้ได้เลย
นี่
เอาให้พอนะครับเอาให้พอ
หรือเปล่า